สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง พี ดี เอ็ม เพชรไดมอนด์ วันนี้เราจะพาเพื่อนๆไป ตลาดกันนะครับ วันนี้ จะพาไปตลาดเมืองใหม่ ที่เคยบอกไว้ว่าจะพาไปเดิน วันนี้มีโอกาส จะพาเพื่อนๆไปเดินตลาดเมืองใหม่กันนะครับ แต่ก่อนจะไปตลาดตอนนี้เราต้องไปรับน้องแท็กก่อนนะครับ เดี๋ยวเราไปรับน้องแท็กแล้วเดี๋ยวไปเดินตลาด ไปครับ ถึงแล้วครับตอนนี้ ตอนนี้เราอยู่เส้นข้างหลัง ตลาดเมืองใหม่นะครับนี่คือข้างหลังตลาด ถนน เมืองสมุทร ถ้าผมจำไม่ผิดนะ <laughs> เดี๋ยวไปดูชื่อถนนอีกทีแล้วจะมาบอกอีกที ตอนนี้เราวนอยู่ข้างหลังอยู่นะครับ เดี๋ยวเราจะอ้อมไปข้างหน้าถ้ามีที่จอดเราก็จะจอด เราจะพาเพื่อนๆเดินไปดูในตลาดกันนะครับ เดี๋ยววนรถจะเลี้ยวเข้าตรงนี้เลยครับ ตรงนี้เป็นที่จอดรถสำหรับ แม่ค้านี่ครับนี่ครับ แม่ค้าเขาจะเอารถเอาไม่ใช่แม่ค้าคนสวน ขนมาจากสวนแล้วมาลงถ่ายกันตรงนี้ เป็นโรงจอดรถ รถเขาเรียกรถคอก ที่มีโครงเหล็กนะข้าง
รถรั้ว
รถรั้ว เดี๋ยวเราจะวนไปหาที่จอดรถกันนะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นซอยใน ตลาดนะครับ จริงๆรถมันก็เลี้ยวผ่านไปผ่านมาได้นะครับแต่ทางมันแคบ เราจะไม่ไปนะครับ เพราะมันเสี่ยงต่อการขีดข่วนนะครับ <laughs> เราจะไปจอดรถข้างนอกที่กว้างๆนะครับ ใคร มีสัตว์เลี้ยงมีเป็ดมีไก่อยากได้ผักนี่ครับ ตลาดเมืองใหม่นี่ถ้าเราจะเอาผักที่เขา เด็ดทิ้งอ่ะก็มีนะครับ มาติดต่อแม่ค้าผักได้ เขาก็จะเด็ดอันไหนที่เขาเอาทิ้งเขาก็จะเก็บแยกไว้ให้เรา เราก็มาเอาไปให้เป็ดให้ไก่ได้นะครับ นี่ก็เป็นตอนนี้เราอ้อมมาด้านหน้านะครับ เดี๋ยวเราไปหาที่จอดก่อนนะครับ แบบแบบ แบบแบบ จะมีที่จอดให้เราไหม ถนนตรงนี้นี่ถ้าเป็นตอนกลางคืนนี่จะเป็นรถ พ่อค้าแม่ค้าขายของเต็มหมดเลยนะครับ แต่ตอนนี้ตอนกลางวันมันจะเป็นที่จอดรถอยู่ ถ้าเป็นกลางคืนมันจะเป็นที่ขายของครับ นะครับ ถึงแล้วครับ ตอนนี้เราถึงตลาดใหม่ ตอนนี้ได้ที่จอดรถแล้วครับ นี่ครับ จอดรถตรงหน้าเทศบาลนะครับ จะเป็นที่จอดรถหน้าเทศบาลเป็นแถวยาวเลย ถ้ามาตอนกลางวันจะมีที่จอดรถให้ครับ ตอนนี้เราก็จะเดินไปนู่นนะครับ ทางเข้าตลาดอยู่ตรงนู้น ไปเราไปตลาดกันครับ ตอนนี้เราถึงตลาดแล้วนะครับ ไป เราไปเดินเลือกของกันครับ ดูซิว่าวันนี้เราจะได้เมนูอะไรกันบ้าง เราจะได้อะไรไป ทำเมนูวันนี้ เดินเข้ามาในซอยครับตอนนี้ ขวามือนี่จะเป็นโซน เนื้อปลาทั้งเนื้อหมู แล้วก็ปลาครับตรงนี้ เนื้อหมูปลา แต่ตอนนี้เรายังไม่ดูเราจะดูข้างนอกกันก่อน นี่ ผักผลไม้มีเยอะแยะนะครับตอนนี้ตอนนี้เราเห็น นี่นี่นี่ก็มีเหรอห้องก็มีอ่ะเอาไหนดูไหน ทางนี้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 ใกล้ๆนี่ นี่เป็นโซนอาหารทะเลนะครับเราเห็นปลาหมึกตรงนี้ นี่อันนี้ขายไงนะครับ
โลร้อยสามสิบค่ะ
กิโลร้อยสามสิบ อันนี้มันกับประมาณเท่าใดเนี่ย โอ้โหนี่ครับ โลปลายป่ะกันเนี่ยเกือบสองโลมีแล้วเนาะ
น่าจะมาถึงนะ อันนี้ล็อกดาวน์ เอาไว้ว่าจะปักก้อยกะ
ร้อยกว่าบาท
ร้อยห้าห้าจ้ะ
อ๋อ เอาเอาเอา เอาเอา เราเห็น นะครับ อันนี้เดี๋ยวเราจะเอาไปทำยังไม่รู้ว่าจะเอาไปทำอะไร แต่เอาไว้ก่อนครับ <laughs> มีกุ้งมีปลาหมึก อ่า เราได้วัตถุดิบมาแล้วครับ นี่ครับเพื่อน เดี๋ยวเราไปดู ไปคิดเองที่บ้านว่าเราจะทำอะไร
ร้อยห้าสิบ
เดี๋ยวเราไปคิดว่าเราไปทำอะไรที่บ้าน ตอนนี้เราได้วัตถุดิบมาหนึ่งอย่างแล้วครับ
แต่ว่า
อ่า ไปเข้าไปข้างในต่อ เรามีหมึก เพื่อนทาโกะครับ <laughs> ไม่ใช่หมึกทาโกะ แต่มันเป็นเพื่อนหมึกทาโกะ <laughs> เดี๋ยวเราจะไปทำเมนูเหมือนทาโกะครับ นี่ โซนผัก ผักเยอะแยะเลยครับ แม่อย่าลืมแครอทเด้อ นี่เหรอ นี่เหรอ โอ้โห แต่ว่าซื้อหัวเดียว สิบห้าบาท นี่เป็นผักผลไม้นะครับ แทบจะเปิด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเลยนะครับ ตลาดเมืองใหม่นี่ ตั้งแต่เช้าจนไม่รู้ว่าผมมาตอนไหนมันก็เปิดขาย เขาก็เปิดขายกันตลอด น่าจะ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงได้เลยครับ เพื่อนๆจะมาเวลาไหนก็ได้หมด นี่ครับ จะเป็นผักแบบยกถุงใหญ่ หรือจะซื้อทีละเล็กน้อยก็ได้ พ่อค้าแม่ค้าเขาก็จะมาซื้อตรงนี้แล้วก็จะไปขาย แต่เราเป็นซื้อไปทำเองที่บ้านเราก็ซื้อน้อยๆได้ครับ อันนี้เป็นปลาสลิด
นี่เรียงยังแค่ได้เนาะ
อืม เออ <laughs> รีวิวกินมะล่านี่หมาอะ <laughs> เออเออเออเรามาเดินดูซอยนี้กันครับ เนาะผมพิษ โลสี่สิบอีกอะ มันเหรอ
โลร้อย
สามโลร้อย หอยบิด เอาอ่ะ มาว่ะ
สามโลร้อยหรอ
โอ้โหนี่ตัวใหญ่นะเนี่ย
ตัวหม้อสองโลโลสองโล
น่า รู้สึกเราจะ แวะ อาหารทะเล มากกว่าเพื่อนนะครับเพราะเราถนัดไม่ใช่ถนัดเราชอบกินอาหารทะเลนะครับ
ปลากระพงวะ
ตัวละร้อยสี่สิบบาทปลากระพง
มีการกระซิบบอกนะ
ว่า
โลร้อยสามห้า
<laughs> ตัวนี้มีนะ
เนื้อไว้
ไม้ครับไม้ ซื้อพักกันเนี่ย
ใบโหระพา
เอาเนี่ย
เอาค่ะ
เอากะ เอาแล้ว
ห้าบาท มาเดียวเอาโห
ครับ
แล้ว สิบบาทหรอ
สิบบาท ได้ แค่นี้ครับตีนไก่ก่อน
มันให้ไม่ขอตังค์
ตีนกอง
วันนี้เราเอาแค่นี้ก่อนแล้วเดี๋ยวเราค่อยมา พออันนี้หมดเราค่อยมาเอาอันใหม่ <laughs> ไปทางไหนต่อ ทางบุญไปกับซอยวะ
มันมีอย่างเหรอเจ๊กะ หรือจะไปดู
ไปเดินเอวไปให้กะ แล้วก็ไปเดินเที่ยวไปนั่นแหละ มันให้ปล่อยแขนนี้อ่า นี่นี่นี่ซื้อซื้อนี่อันนี้นี่ไหม เอาข้าวโพดนี่เอาไปเพิ่มไปชี่
ปากซอยมันก็มีสี่หมอสิบบาท
เอาเหรอ โอเค แม่ก็โอ้เห็นดังเลยอ่ะ
โอ้
เอาหน้าร้านเปิด
จะแพ้เหรอ
ซอยนี้มันมีอย่างแล้วอ่ะ
มัน มันมันมีแล้วก็มันถึงบอก
ซอยนี้มันไม่มีอะไรให้เราเดินดูครับ เรากลับไปซอยเดิมดีกว่า
อ่ะมันต้อง
ไป แล้วเราก็กลับออกมาซอยเดิมของเราที่เข้าไปเมื่อกี้นะครับ <laughs>
ที่ตรงนอกนั่นน่ะ อัน
มีทั้งนอกมั้ง
ยอดอ่อนทานตะวันอ่ะผมว่าน่ะสิบบาท
โอเค อันนี้ร้อยซาว อันนี้มันเล็กกว่าอันตะกี้อันที่เราหั่นของเรานั่นแหละมันหนวดมันใหญ่
เท่ากันนะเหรอ
มันหนวดใหญ่กว่า เชี่ยพ่อกะ แครอทเหรอแครอทเขาได้ยัง
ยัง
อันนั้นสองห้าบาทนะ
น่าไปมา
อันนี้นะอันนี้ อืม เอาละ นี่เป็นแครอทแครอทของโปรดเรานะครับ อันนั้นสิบบาทได้ยังไงนะ
มึงไปเสีย
นั่น
รู้ว่าข้าวโพดมันบอก
นั่น
ข้าวโพดมันไม่ได้กินมาแล้วมันไม่ได้กินแล้วหรอ ข้าวโพดนะ นี่ไงมันว่า
แต่อันนี้มันก็ แค่มันหัก จะเดียวเขาก็ไปหัก
คือฮักก็คือใช่คือมันตายแต่ส่วนที่มันจะเน่าออกแล้ว เข้าใจบอก
โอ้หอยนางรมครับ กินหอยนางรมได้ปะ
สิบบาทว่าห้าสิบบาท
เท่าไหร่
ห้าสิบ
ห้าสิบบาท เอามาเดี๋ยว บอกว่า เดี๋ยวก่อน กับข้าวสุกก็มีนะครับ นี่ครับ นี่เป็นกับข้าวสุกถ้าใครไม่อยากทำกับข้าวก็ ซื้อกับข้าวสุกไปกินเลยได้ โอ้โหแอปเปิล เอาให้แอปเปิลลูกให้อะ
กินเมื่อกี้ตัว เอาปะเอาไหน เอาเลยจ้า
เอาให้เขาเทียบกันเอาให้เขา เทียบหน้าเอาให้เขา เทียบกับหัวเอาให้
เฮ้ยดูแบงค์ดิ
วันนี้น้องแฮกเป็นคนจ่ายตังค์นะครับ
เนี่ย เอาอยู่
แล้วก็ผ่านไปครับ
นี่เหรอ
โอเค เอามาเลยแม่ถุงหนึ่ง
น่ะตรงกลางน่ะ
โอ้ นี่ไง
เอาสีหัวว่ะ
แล้วก็ผ่านไปกับตลาดเมืองใหม่ เสร็จเรียบร้อยวันนี้เราก็ได้มาอยู่สองสามอย่าง นี่ก็เป็น ตรงนู้นจะเป็นตลาดวโรรสนะครับกาดหลวง นี่ก็เป็นวิวน้ำปิง นี่ครับ วิวน้ำปิง แล้วก็ผ่านไปกับวันนี้ การพาไปเที่ยวตลาดเมืองใหม่ ได้ของมา หลายอย่างอยู่ แล้วเดี๋ยวนี่ครับของที่เราได้วันนี้ ก็ผ่านไปกับวันนี้ ก็ถ้าเพื่อนๆชอบการไปเดินตลาดก็กดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับกดติดตาม แล้วจะพาไปเที่ยวที่ตลาดที่ไหนอีก ไว้ติดตามกันคลิปหน้า คลิปหน้าจะเป็นอะไรก็ติดตามกันดูนะครับสำหรับวันนี้ก็ลาไปก่อนกับ พี ดี เอ็ม เพชรไดมอนด์ เดี๋ยวจะกลับไปทำกับข้าวกินที่บ้าน บ๊ายบาย